นึกจานเขาใส่เดี่ยวเลยอะ
บ่พันว่าหยังอยู่
เพื่อนเพื่อนรอครับสองท่านสุดท้ายครับ
คลิปอีแหลกครับ มาต่อคลิปในวันนี้ครับ จัดไป อ่ะ เอ็ม แอล อะไรแต่งครับ ไหวไหมยังมาก ขับยากหน่อย เอฟ ซี ลืมเปิดกล้องน้ำมันครับ โอ้สะใจครับ เอฟ ซี นี่ครับ โอ้ถนนไม่ดีครับ เอฟ ซี ใช้ความเร็วต่ำนะ ภูเขาสวยงามครับ ถึงวัดแล้วครับ เข้าบ้านเราจะขับเบาๆ วัดเงียบเงียบ วัดใหญ่ครับ แต่ไม่มีใครเลยครับ ภาพที่ดูสวยงามครับ เอฟ ซี รถที่มานี่ต้องทรหดสักหน่อยนะครับ เพราะเป็นทางฝุ่นด้วย ถึงกุฏิแล้วครับตอนนี้ ก็ยังเงียบอยู่ครับ โซนนี้เป็นป่านะครับ เอฟ ซี เป็นป่าแบบใกล้น่าจะใกล้เขาอะ อารมณ์นั้นเลยนะ โอ้โห จอดจริงนะจริงนะ แต่จริงๆนะจ๊ะ เอามาถึงแล้วครับ จอดเป็นระเบียบเลย เดี๋ยวเราไป กราบหลวงพ่อกัน มาชมจระเข้กันครับ อันนี้คนนะครับ จระเข้สตาร์ฟนะครับ
ไม่พี่มันเป็นอาณาเขตของมันแล้วไงแถวนี้ อาณาเขตมันไง มันลงไปรู้มาปีไหนล่ะ
ตัวโคตรใหญ่แล้ว ไอ้ด่าง ขนาดว่ามันขนาดมันแข็งเลยเนี่ยมันก็แข็งซ้ำไหนวะ มันเป็นฟังไม่ได้ พูดอะไรพูดอะไร
เอา เตรียมน้ำไว้เด้อบัดเอารับพรบัดนี้
พอเนาะ
เตรียมน้ำจับต่อกันก็ได้
อ่ะหลังจากที่ถวายสังฆทานแล้วก็มาชมอ่าเขาเรียกว่ามาดู
แค่วะแค่เลย
ของดีครับ
ข้างล่างเป็นพ่มดอกเป็นพ่ม
พศสิบสองอ่ะเหรียญพศสิบสองอ่ะ
จะเป็นชุดใหม่เนี่ยล็อตใหม่ล็อตนี้ดูปากมันโคตรกว้าง
อ่ะมาชมบ่อปลา มีจระเข้ด้วยนะต้องระวัง
ไม่ออกหรอกออกเก้าสาม
เอาว่าไปปากีนะ <laughs>
ฟังนะ
ระวังนะ
มีคนซอยเกิดเลย
โอ้ยเสียวได้พี่นี่นะ
ร้องขึ้นหัวแล้วพี่
มาไวเนี่ย อืม
ครับพบกับเราวันนี้อีกคลิปหนึ่งครับทำบุญวัดหลวงปู่ผางครับ วันนี้ ว่าจะมาล่อจระเข้ซะหน่อยครับวันนี้ อะไรซอน ในวัดในวานะซอน ในวัดในวาก็ให้มันรู้จักความนะซอน อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ป้ากำลังเดินกลับที่รถ
ก็ทำบุญอยู่ในวัดครับวันนี้ คนแออัดครับ ไม่มีที่เข้าครับรถไม่มีที่จอดครับคือ มองไปทางไหนก็มีแต่ผู้คนครับผมวันนี้ก็คือเรามาทำบุญก็
วัดมึงยังมุสาเลย
ต้องใส่แมสด้วยนะครับ ต้องต้องใส่แมสด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับแล้วทำไมกูไม่ใส่ ครับผม
เราก็กลับมาถึงรถแล้วนะ น่าจะเดินทางต่อครับเดี๋ยวพักสักหน่อยก่อน